สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการพาไปซื้อ
อ้วนรถซิ่งพาไปซื้อโอ้โหไม่ได้เจอกันเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับก็ห่างหายไปเลย ก็พอดีตากล้องผมติดโควิดครับไอ้เหี้ย มีทั้งความดันทั้งเบาหวานเลยแล้วไม่รู้จะรอดตายเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวมันต้องเป็นคนตัดนั่นแหละแต่มันต้องเห็นอยู่ดี
หายแล้ว
หายแล้วด้วยนะครับ
หายแล้ว
รักษาจนหายนะครับตอนนี้ผอมเกรียมนะครับตากล้องผมโอ้โห
โดนไปเท่าไหร่ไม่รู้ ความเกี่ยว
ดีนั่งรถจะเริ่มเบียดกัน
<laughs>
ก็วันนี้ มาเป็น Rx7 D RE D1 นะครับกั้นใจอยู่นานเพราะว่าใจไม่ได้อยากขายเลยเพราะว่า part แบบนี้มันหายากนะครับ เพราะว่าเราเห็นจนแบบเดิมก็เยอะนะครับ
มีน้อยมีน้อย
ช่วงนี้เดิมก็แพงนะครับ RE ก็แพง พอมาเป็น D1 เนี่ยเรามอง เห็นแต่สีฟ้าไงพอมาเจอสีเทาชอบเลยหลงเลยอะแล้วมันแบบ
อืม
คันนี้มันถือว่าลงตัวมากนะครับ เครื่องก็เป็น Bridgeport แล้วที่มะทำ ก็เครื่องก็500ครับ แล้วก็ของครบมีเทอร์โบกาเลตกล่อง OFC part OS 2แผ่นนะครับ แล้วก็ จอ Defi คือรถมันค่อนข้างจะครบอะครับ ตอนแรกเจ้าของเก่าก็คือพี่แจ็คเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเขาจอดไว้ค่อนข้างนานนะครับ ผมก็มาทำใหม่ไป บ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะมาก แล้วก็ผมก็จับใส่ล้อ T37 9ครึ่ง4 4วงนะครับ แล้วก็ ใส่ยางตอง8ไปก็ถือว่า รถแม่งโหดมาก แล้วช่วงแบบ คือชอบแบบพวกแบบเนี้ย คีบหรือเป็นคาร์บอนอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามัน
ละเอียดดีนะรถ
มันละเอียดแล้วมันสวยงามด้วย
ลงตัว
แล้วก็เลยมาดูแบบ เนี่ยช่วงเนี้ยชอบมากเพราะว่า มันไม่เหมือน part อื่นอ่ะ เพราะ part เนี้ยมีประมาณอยู่ 3-4 คันประมาณในไทยนะที่ใส่อยู่ พอมามองข้างหลังนะแบบชอบมากคือเป็นคนที่ชอบรถแบบเวอร์ๆอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมาเจอแบบ Bridgeport ด้วยแม่งยิ่งชอบเลยเพราะว่าเสียงแม่งได้มาก
อืม สนั่นมาก
ใช่เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง คือมองยังไงแม่งก็ชอบอ่ะแม่งสวยดิ เฮ้ยแป้นใจหายไปไหนวะเนี่ย
<laughs>
ใครเอาแป้นใจกูไป แล้วข้างในคันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ สวยแล้วอะ
อืม
สวยด้วยแหละ ก็ถือว่าสวย
ถือว่าเดิมนะ ถือว่าดูดีทุกอย่างคือรถ
มันเรียบร้อยดีกว่าเอาว่าเรียบร้อยดีกว่า
อืม
แม่งมาครบทั้งเพลงเลย บางคนถามว่าเฮ้ยมาถ่ายตรงไหนนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เรา
ทำเต็มไหม
ผมทำเต็นท์ใหม่นะครับอยู่ไกลมากไกลจากเดิมนิดนึงนะครับก็ขับมาประมาณ
อ่า อืมประมาณ 10 กิโล
10 กิโล <laughs> อยู่ที่เดิมแหละครับแต่อยู่ข้างหลังก็มาสร้างข้างหลังครับถ่ายให้เขาดูหน่อย
<laughs> เออ เออ
ถ่ายให้ดูหน่อย
อ่าก็กำลังทำอยู่นะครับ
ทำเป็น คือลูกค้าบ่นนะครับว่ามาแล้วแบบเฮ้ย รถอ้วนคันหนึ่ง 2-3 ล้านทำไมไม่มีบริการเหมือนโชว์รูมอื่นเลยก็บ่นก็เลยจัดให้นะครับเป็นโชว์รูมเรียบร้อยเรียกว่าเป็นการก้าวสู่โชว์รูมเลยครับเพราะว่ายังเป็นเต็นท์รถดีกว่าเพราะเราไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ถือพูดว่าโชว์รูมได้นะครับ
อืม
ก็มากับห้องเครื่อง
อืม
ก็พี่ม้านะครับทำจากพี่ม้ามาก็รถถือว่า body สวยมากนะครับพื้นฐานสวยมากเพราะว่าเขาเลือกรถที่ทำได้ดีมาก แล้วก็ห้องเครื่องก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเทอร์โบก็ไม่ได้แบบอลังการเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ เป็นเทอร์โบ Garrett แล้วขับมันมากครับขับดีมากเลย มันก็เรียบร้อยดีอะถ้าถามผมนะแล้วผมก็ลองขับไปบ้างแล้วล่ะก็ถือว่าชอบอยู่
อืม อืม
คือไม่ได้แบบขับเหนื่อยมากหรือว่า
ขับง่ายแหละ
มันขับง่ายอะมันไม่ได้ลำบากมากเลยครับ
อืม
ก็กาลาดเราลื้อไปแล้วนะครับต้องถ่ายข้างนอกนะครับ
<laughs> อาจจะแบบ
ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันนะ
อะไรมารบกวนสายตานิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ใช่
หล่อนะ
พวก detail ไฟหน้าพวกนี้มันแบบแม่งเท่ดีอ่ะไม่เหมือนคันอื่นดีแล้วเวลายืนอยู่ข้างรถอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรายืนอยู่ข้างรถเงี้ย รู้สึกว่าแบบ มันไม่เหมือนคันอื่นอ่ะนะ ก็
เรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อย
รอดูผลงานเจ็ดนะครับว่าจะเก็บฟุตได้สวยขนาดไหน
แต่ผมไม่ได้ตัดนะ
ไอ้อ้วนตัดเหมือนเดิมครับไอ้เฟิร์สอ้วนตัดเหมือนเดิมนะครับก็ให้กำลังใจเขาหน่อยวันนี้เขาป่วยอยู่นะครับแต่หายแล้วล่ะ
อืม
น่าจะใกล้ๆแล้วล่ะใกล้เจอกันแล้วอาจจะเจอกันบ่อยขึ้นนิดนึง
อืม อืมเพราะว่ารถเต็มเต็นท์เลย
รถเยอะมากนะครับอัปเดตนี่ประมาณ
กลับมาก็
โอ้โหเยอะครับ คือถ้าจะถ่ายก็ลงได้ถึงปลายปีครับ ไปผู้ทำเพลงเราไปลองดีกว่าว่ารถมันพี่มะทำเครื่องมามันดีไหมหรือว่ามัน ใช้งานได้จริงไหมสตาร์ทง่ายไหมอะไรเงี้ย เราไปลองขับเลยดีกว่าเพราะ part เราดูแล้วแม่งพูดก็พูดไม่หมดอ่ะต้องเห็นตัวจริงตัวจริงมันสวยมาก ก็เดี๋ยวถ่ายคันนี้เสร็จก็จะมีเซเว่นอีก2คันนะครับมี ไมเนอร์แท้ๆคือตัวถังเลข5 RE คันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไมเนอร์ออโต้เดิมๆนะครับ ก็รอชมแล้วกันแต่อยากนำเสนอคันนี้มากเพราะคันนี้ชอบมากคือตอนแรกยังไม่อยากขายเลยเพราะว่า กลัวขายแล้วมันซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยอ่ะขายให้ดูก่อนแล้วกันก็เปิดราคาสูงหน่อยชอบจริงๆก็
ต่อรองกันไหม
ต่อรองกันได้ใช่ครับก็เราทำไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าขายแล้วมันไม่เสียดายอ่ะ
อืม อืม
ใช่ปะ ไปเดี๋ยวไปลองดีกว่า
โอเค
โคตรร้อนร้อนมาก โอ้เสียงแม่งเล้านะ
อ่า
เยี่ยไม่โดนเฉยเลย
ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้น เสียงชิบหาย
เสียงแม่งหวานเจี๊ยบเลย เสียงแม่งฉ่ำเลยเสียงแม่งหวานแบบ หวานจัด โอ้โหเสียงแม่งดีมากนะ
เสียงแม่งดี เสียงแม่ง ชาวบ้านน่าด่า
แต่แม่งพออ่ะนะ
อืมเนาะพอ
วัดอยู่เลย เปิดแอร์หน่อยแอร์เย็นว่ะ
เปิดแอร์หน่อยเปิดแอร์หน่อยเราบอกว่า รถที่เต็นท์เรา แอร์ไม่เย็น
โอ้ยเย็นแม่เย็นว่ะ
เอ้ย
เย็นว่ะ
สำคัญสำคัญมาก
นี่บ่าย 2นะครับไอ้เหี้ยร้อนชีพหายเลย
<laughs> อากาศอย่างนั้นซ้อมตก
ความร้อนอยู่ 83 ครับ
อืม
เสียงแม่งหวานเจี๊ยบนะ
อืม
ที่กูไม่ได้ลองรถมานานมากนะมึงเชื่อปะ เดือนแล้วมั้งเนี่ย มันก็ไม่ได้แข็งนะแต่ตองแปดมันจะแบบดึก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 หน่อยอ่ะ
อืมตามสไตล์เขา
โอ้ข้างหลังเรียบร้อยว่ะ
ครบอ่ะ
ข้างหลังเรียบร้อยเลยอ่ะ
เบาะหลังครบนั่งลำบากหน่อยนะ
แล้วแม่งเนี่ยมีจอ Defi อ่ะแบบรายละเอียดรถมันดีอ่ะพวกแบบ Defi ก็บอกครบหมดอยู่แล้วอ่ะแล้วมาเจอนี่อีกเหี้ยโคตรถอดอยากถอดเลย
เออ อืม
ไอ้เหี้ยพัด
ตัวบอกเกียร์
boost RE เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มีตัวบอกเกียร์อีก
เออ
แต่บูทไฟฟ้า boost น้อยนะ boost 2.7 เองอ่ะ
ครับ
วันนี้เปิดแอร์ความร้อนอยู่ 84 นะครับวันนี้ผ่านแน่ ขับสบายเย็นฉ่ำ ไม่ได้ขับยากเลยขับง่ายมาก
ไป
ไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้ว
อ้วนขอสามเกียร์
จัดไปสามเกียร์
เออ แม่งดึง
เต็มทุกเกียร์ แม่เต็มทุกเกียร์แล้วอย่างเงี้ยโหจะทุกเกียร์
อ่า เนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องเสียงแล้ว
ตอนมันคางแบบก็ได้แม่งโคตรเฟี้ยวเลยเสียง เนี่ยโอ้โห
ได้ลม
แน่นอนว่ะ
อืม ช่วงล่างโอเคนะ
ช่วงล่างโอเคนะแต่ว่ายางแม่งใหญ่ไปหน่อยยางแม่งแบบ
อ่า ต้องแปดนะพี่ต้องเข้าใจอารมณ์นิดนึง
เอาทรงนะเอาทรงก็ต้องอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอ้แต่แม่งเสียงแม่งชัดทุกเกียร์เลย
จัดแวดๆเลย
ชอบชอบชอบ เชียร์เรื่องเปิดแอร์ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ
อืม นี่ซัดมาสามเกียร์ก็ความร้อนอยู่ประมาณ86
85
85 86
เออโคตรชิล
ปลายเทมก็80เบาๆสบายสบาย
แต่แดดแม่งร้อนชิบหายแดดแม่งร้อนมาก
<laughs> แดดร้อนแดดร้อน
แดดแม่งร้อนมาก โอ้ตอนนี้ 0.8 แล้ว คือคันนี้มันดีอย่างคือมันใหม่หมดเลยอะเพราะว่าเขาทำใหม่หมดเลย
อืม
แล้วก็เครื่องก็เพิ่งประกอบนะครับ เครื่องก็ยังไม่ได้หวดเลย
อืม อืม
เจ้าของยังไม่ได้ขับเลยนะครับผมก็ขับคนแรกก็ถือว่า
เออ
พี่มาทำรถได้ดีพอสมควรเลยอ่ะดีเลยแหละสตาร์ทง่าย
เออ อืม
ขี่ง่าย
อืม
มาเร็วแล้วแม่งดึงหนักดึงหนักด้วย
ครับ
แต่ปลายไม่ค่อยมีนะเพราะโบมันเล็กอ่ะ
อืม
แต่รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้โหนเครื่องไปอ่ะ
กำลังดี
เออมันกำลังขับสนุกอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเจอนี่ผมเกียร์ออโต้
อืม
โคตรชอบเลยชอบมาก เนี่ยมองกระจกข้างไปเห็นโป่งหลังมันเป็นเว้าอย่างเงี้ยโคตรสวยเลย โคตรได้ feel อ่ะ ความร้อนนั่น82ไอ้เฟิร์สมันดูดิ ไอ้เชี่ย82อ่ะเปิดแอร์อ่ะ
อย่างกับรถเดิม
เออเนี่ยกดมาแม่งเรียกมาเลย ชิวจัดอ่ะ
อ่า
แล้วคลัตช์ไม่ได้รอแบบไม่ได้แข็งมากแล้วก็ไม่ได้เข้ายากมากอ่ะ
อืม
แต่คันเกียร์เป็น quickshift ไง แม่งก็จะแบบแข็งๆหน่อย
อืม
แต่มันได้ feel ดิ
แม่นๆหน่อย
เออแม่นๆอ่ะ ถ้าใส่พวกมิชลินอ่ะพี่ว่าแม่งจะนิ่มกว่านี้
อืม
แต่ว่าแม่งไม่ได้อะเพราะรถแม่งมีแรงม้า
คือ feel ใช้งานก็แบบก็ตามสไตล์เขาอะ90นะ
คือมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เหนื่อยมากนะคือมันเหมือนจะเหนื่อยนะแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้ขับไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยขับได้นะครับ
แต่เวลา อืมอืม อืม อ่า ใครบอกเซเว่นพี่อ้วนนั่งไม่ได้นะครับดู
นั่งสบายนะ เฮ้ยแต่แปลกอย่างหนึ่งพวงมาลัยเดิมกูนั่งไม่ได้นะ
อ่าต้องพวงมาลัยดิ
พวงมาลัยเดิมกูแม่งอย่างนี้เลยอ่ะติดอย่างนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> อ่า
แต่ขับแล้วรู้สึกว่าชอบมากคันนี้
อืม
คือขับชอบแล้วนะยิ่งยืนมองนี่แบบโอ้โหแม่ง
โดนเลย
มันได้อ่ะ feel แม่งได้อ่ะยืนมองแล้วแม่งสวยอ่ะ
ยังโดนยังต้องโดน
มันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วยมั้ง
น้อย
เพราะว่าผมมันมีอยู่3คันตอนนี้เซเว่นอ่ะ
อืม
มีพาร์ทไมเนอร์พาร์ท
อ่า
RE แล้วก็ RE D1
อ่า อ่า
ชอบรู้สึกว่าชอบมากคันนี้ชอบมากๆเลยครับ คือแบบสตาร์ทง่ายมากเลยสตาร์ทมาติดเลยอ่ะ
อืมไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอ
ใช่แต่ว่ามัน ไม่รู้เลยผมสนามผมว่าโอเคอ่ะมันก็โอเคอ่ะมันก็
อืม
แต่ราคาก็เห็นเราขายลงขายแล้วล่ะแต่ราคามันจะสูงหน่อยนะครับก็
อืม
ลองดูว่าท่านไหวไหมไม่ไหวก็มาคุยกัน
ต่อรองได้นิดหน่อย
นิดหน่อย คือถามว่าตอนนี้แพงไหมวันนี้อาจจะซื้อ
เซเว่นแพงมากนะตอนนี้
โอ้ยแพงมากครับแพงมากๆครับ
ใช่ น่ากลัว
แต่เซเว่นเนี่ย รถเดิมขายแพงนะ
อืม
แต่ผมจะบอกงี้ว่า
วันหนึ่งนะ
รถเดิมอ่ะ
อ่า
มันแพงนะแต่อะไหล่เดิมมันไม่ค่อยแพงนะ
อ่า
แต่พวกของแต่งอ่ะแม่งแพง
อ่า
แล้วก็เราบอกว่า บางคนบอกเฮ้ยซูเปอร์เดิมก็แพง
อ่า
ทำไมเซเว่นเดิมจะไม่แพง
อ่า
แต่คุณอย่าลืมว่าเซเว่นนะของไม่เท่าซูเปอร์นะ
อ่า
ของไม่เท่านะเพราะฉะนั้นผมมองว่ารถเดิมแพง
อ่า
คุ้มไหม ผมมองว่าแม่งไม่คุ้มอ่ะ ถ้าถามผมนะเพราะผมมีทั้งเดิมทั้ง
ตั้งแต่
มีครบหมดนะครับ
อืม
ผมมองว่าเดิมมันก็แล้วแต่คนชอบอะครับแต่ผมมองว่าเซเว่นแม่งต้องแบบ แม่งต้องอย่างเงี้ย
ต้องส่งเนี้ยต้องท่าเนี้ย
มันต้อง RE หรือมันก็แบบ ไม่รู้เดี๋ยวพูดไปก็คนเกลียดอีกว่าเฮ้ย
อืมขายของ
มา FC part เดิมแต่กูก็มี
อืม
part เดิมนะ
อ่า
กูก็ขับเกียร์ออโต้อยู่ตอนนี้กูมี part เดิมกูยังใช้อยู่
อ่า อ่า
แต่ถ้าถามว่าขึ้นไหมขึ้นแน่นอน
อืม
วันนี้ซื้อแพงหน่อย
อืม
วันหน้าถูกแน่นอน
ใช่3 เดือนที่แล้วก็พูดแบบเนี้ย
คุณไปถามดูได้เลยผมขาย 3 เดือนแล้วผมขายไปคันล้านกลางเอง
อืม อ่า
ล้านกว่า
ร้านเออมันนิดนิดอ่ะมันนิดนิดอ่ะ
คือมันอยู่ที่สถานการณ์โลกด้วยครับแล้วก็แบบ
เออ ราคากลางไปถึงไหน
รถ 90มันไม่ได้ตกเพราะโควิดเลยนะผมบอกให้แม่งแพงขึ้นตลอด
อืม
เนี่ยขับมาอยู่ความ180ไอ้เหี้ยชิลแอร์เย็นต้องปรับแอร์หนีอะ
อืม อ่า
แอร์เย็นขนาดนั้นอะ โคตรได้ feel แล้ว
โอเค
ชอบมากเลยอะเสียงเสริงแม่งได้อะ
อืม
โอเคก็สรุปนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ ขับดีเลยคันหนึ่งนะครับแข็งไหมแข็งอยู่แล้วครับเซเว่นจะโกหกก็ไม่แข็งก็ไม่ได้
อ่า อืม อืม
แข็งนะครับแต่ว่าไม่ได้แข็งแบบน่าเกลียดมาก ก็ถือว่าเป็นรถที่ สมบูรณ์คันหนึ่งแล้วกัน
อืม
สำหรับคันนี้ก็ ไม่ได้เสียดายอะไรนะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องขายเร็วหรือขายเลยนะครับ
อืม
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลมากกว่า ก็ ห่างหายไปนานนะก็
พอใจแล้ว
พักใจอ่ะพักนึงแหละ สรุปเลยคันนี้ก็ถือว่าถูกใจผมมากนะครับทั้งภายนอกเครื่องยนต์ขับการขับขี่ถือว่าสนุกมาก
อืม
ก็ ห่างหายกันไปนานนะก็ฝากดูกันเยอะๆครับเดี๋ยว ไอ้ตากล้องตัวหลักกลับมาแล้ว
อืม
ค่อยบู๊กันต่อ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไป rolling สวยๆให้ดูแล้วกันว่า
เป็นไง
เวลาวิ่งแล้วมันแบนอ่ะคือ
อืมรถไม่สวย
ชอบอ่ะวิ่งดูฝรั่งไม่ดูญี่ปุ่นเดี๋ยววิ่งกันแบบ เฮ้ยมันแบนเลยอ่ะรถเวลามองมันแบนมันสวยอ่ะ
อืม
มาก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมครับยังส่งมาได้ทุกรุ่นนะครับก็ ใครสนใจก็ จะซื้อรถคันนี้หรือจะซื้อคันอื่นก็ทักเข้ามาเลยเยอะมากรถตอนนี้ทุกรุ่น
50 คันแล้ว
ใช่ครับรถประมาณ 40-50 คันแล้ว
อืม
มีทุกรุ่นนะครับ
อืม
90 ทุกรุ่นผมมีทุกรุ่นเลยแล้วก็
ตัวเล็ก
รถเล็กก็อีโก้คาร์ก็มีครบทุกรุ่นนะครับก็
ๆอืม
ช่วงนี้ก็บู๊หน่อยครับภาระไอ้ใหม่ทำมาเยอะมากนะครับเพื่อให้ลูกค้าแบบ
อืม
รองรับลูกค้าได้ดีขึ้นดีกว่าเพราะตอนนี้เราก็สเปะสปะมากเลยรถอ่ะ ก็อยากให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับก็ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
นี่ครับ